สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ ดูมันเหมือนฝันไปพอดแคสต์ที่จะพาคุณไปหลงในโลกของซีรีส์จีนแบบไม่ให้ได้พัก วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าสู่ฤดูกาลเดือดเดือนธันวาคม เดือนที่ค่ายจีนเปิดศึกลงละครกันแบบ นายน่ะดูไปเถอะ ฉันลุยแล้วนะ เอาละไฟในบ้านหรี่ลง หูฟังพร้อม เรามาเริ่มเปิดโลกกันตั้งแต่เรื่องแรกเลยครับ โรแมนติกอบอุ่น แต่ปนดราม่าหนัก Sniper Butterfly ผสานใจเพื่อรัก เรื่องนี้เปิดมาก็จุกและเซินจินผู้หญิงที่ชีวิตสะดุดทุกด้าน จู่ๆก็ได้รับสายจากเด็กหนุ่มในอดีตที่เธอเคยช่วยไว้หลี่อู้ คือคิดภาพนะครับ หนุ่มชนบทโตมาแบบกัดฟันสู้ชีวิต มาวันนี้เขากลับมายืนตรงหน้าเธอในร่างผู้ชายเต็มตัว ทั้งมั่นใจทั้งประสบความสำเร็จ แต่เก็บความรักไว้เงียบๆเล่าแบบกวนๆก็คือนูน่าเก็บเด็กไว้ในใจ เด็กก็เก็บนูน่าไว้ในอก เรื่องนี้ความรู้สึกมันข้นเหมือนกาแฟดำกลิ่นหวานแต่รสขมจัดสำหรับใครที่ชอบรักต่างวัยแบบ filial มีแผลมีเยียวยา นี่แหละครับจานแรกของเดือนนี้ สงครามการเมืองประวัติศาสตร์หนัก ๆ ที่โคตรเท่ Silent Tides เปลี่ยนอารมณ์แบบตีลังกา 3 รอบ จากโรแมนติกสู่ซีรีส์ระดับชาติ Silent Tides ของเหรินเจียหลุนเนี่ย มันไม่ใช่ซีรีส์ธรรมดา มันคือรางวัลความตั้งใจของรัฐในปี 2025 ภาพคือมาเก๊ายุคสงครามโลกครั้งที่ 2 เมืองที่เหมือนโอเอซิสท่ามกลางไฟสงคราม ตัวเอกเหอเสียนคือพ่อค้าผู้รักชาติที่ลุกขึ้นต่อต้านการรุกรานทางเศรษฐกิจของญี่ปุ่น คือไม่ใช่แบบลุกสู้ดื้อๆนะ แต่แบบโคตรเนียนโคตรคม สไตล์สายลับใต้ดิน เกมลับลวงพรางแบบพูด 3 คำแต่ 3 คนอะไรประมาณนั้น บอกเลยครับ feel มันเหมือนดูภาพยนตร์สงครามสไตล์นัว กลิ่นควันบุหรี่ลอยในภาพ เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้น ความเท่มันหนักมากกว่ากระเป๋า น้ำหนัก 40 กิโล ใครชอบแนวมีคลาสซีเรียสแต่ลุ้นแบบเหงื่อตก เรื่องนี้คือสุดจริง โลกดราม่าความสัมพันธ์ซับซ้อน Speed and Love มาอีกเรื่องที่โรแมนติกแต่ไม่ใช่หวานเลยอวิซูซินเจอพล็อตดราม่าเข้มๆ พี่น้องไม่ใช่พี่น้องครอบครัวแตกสลายกลับมาเจอกัน แต่กลายเป็นคนแปลกหน้า และจิ้นเฉา นี่คือพี่ชายที่ชีวิตเปลี่ยนสีจากขาวเป็นเทา ต่อยมวยแข่งรถล้มลุกคลุกฝุ่นจนเหมือนหลุดจากหนังมาเฟีย mood มันคือรักที่เจ็บแต่สวยงามในแบบคนที่เคยพัง เจียงมู่พยายามลากพี่ชายออกนรก พี่ชายก็แบบอย่ามายุ่งกับความพังของฉัน แต่สุดท้ายก็หันกลับมาเดินไปด้วยกัน ความรัก feel นี้มันจี้ใจจริงนะครับ ดราม่าพอให้ปวดหัวใจ แต่ก็อบอุ่นพอให้ยิ้มมุมปาก การเมืองสืบสวนระทึกขวัญจัดๆยุทธการแห่งฉางอันเฉิงอี้กลับมาใน feel เข้มคมแค้น ชายหนุ่มที่ถูกฆ่ายกตระกูล ต้องกลับมาล้างแค้นในฉางอัน มันคือการเดินผ่านเมืองที่เต็มไปด้วยอำนาจมืด ทุกซอยคือหลุมพราง ทุกคนยิ้มให้คุณ แต่พร้อมฆ่าคุณแบบไม่กระพริบ เรื่องนี้ feel เหมือนเล่นเกม 24 mission ทุกตอนมีภารกิจ ทุกซีนมีอะไรซ่อนอยู่ สายซีรีส์สมองทำงานหนักต้องดู สืบสวนปนคอมเมดี้มืด Born with Luck ชื่อไทยน่าจะประมาณอาชญากรรมดวงซวย แต่จริงๆ คือซีรีส์สืบสวนแนวใหม่ ที่ตัวละครอาจไม่ได้ฉลาดแบบเชอร์ล็อก แต่มีเสน่ห์แบบคิดนอกกรอบจนงงว่าเก่งหรือเกือบตาย หวังเซียวกับเถียนซีเวมาคู่กัน โทนน่าจะเป็นสืบสวนที่มีอารมณ์ขันนัวๆ ฟังชื่อก็รู้แล้วว่า low IQ crime เนี่ยมันต้องฮาแน่ๆ แต่ก็ไม่ใช่ตลกโปกฮา มันคือตลกร้ายที่กัดเจ็บเหมาะกับคนที่ชอบความแปลกใหม่ครับ โรแมนติกนุ่มละมุนจากนิยายดัง Shine on Me เรื่องนี้ดีเพราะแอนผู้เขียนนิยายดัดแปลงบทเอง กู้ม่านแม่ของนิยายโรแมนติกคุณภาพ ความรักแบบมหาลัยวัยทำงาน feel หวานแบบมีปลายขื่นพระเอกเคยเรียนแพทย์แต่ต้องทิ้งความฝันเพราะอุบัติเหตุนางเอกคือรักแรกที่ต้องฝังไว้ เพราะ roommate เคยเป็นแฟนเขา โตไปเจอกันใหม่ในบริษัทเดียวกัน ต่างคนต่างมีแผลแต่ช่วยกันรักษา มันโรแมนติกแบบผู้ใหญ่หวานแบบฉลาดและอบอุ่นในแบบที่ทำให้คิดถึงวันเก่าๆของตัวเอง โรแมนติกสายศิลปะเบื้องหลังวงการละครลบสเกชี The Game นี่คือโลกที่คนดูมักไม่เคยเห็น การซ้อมละครจริง ความเครียดจริง การโดนวิจารณ์จริง เฉินซิงซวี่รับบทนักแสดงที่กำลังหาเป้าหมายของชีวิต ความดราม่าอยู่ที่ความฝันปะทะความจริง อุดมคติปะทะเงิน มิตรภาพปะทะการทรยศ เหมือนดู Black Swan เวอร์ชันจีน แต่เป็นอารมณ์โรแมนติกมากกว่า ดูบัน 9.8 ในรูปแบบนิยาย เรตติ้งระดับเกือบเต็มกระดาน สายศิลปะต้องมาโดนครับ แฟนตาซีปีศาจโรแมนติกผจญภัย The Unclouded Soul เสี่ยวเหยาฐานซ่งอวินบวกหัวหมิงฮาวความละมุนผสมความเข้ม โลกปีศาจมนุษย์ที่ต่างไล่ล่าธารศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างสงครามมาหลายร้อยปี เสี่ยวเหยาเด็กสาวที่ใช้ชีวิตแบบไร้กรอบจับพลัดจับผลูหลุดไปในหุบเขาปีศาจหมื่นปี ไปคู่กับราชาปีศาจหงเย่ผู้เก่งจนมนุษย์หนีปีศาจว่ายเรื่องนี้ไม่ได้แค่ผจญภัย แต่มันพูดถึงความปรารถนาของทุกเผ่าพันธุ์และความบริสุทธิ์บางอย่างที่ไม่มีใครยึดได้ นอกจากหัวใจ โทนสวย ฟุ้งเหมือนฝันแฟนตาซีสายโรแมนติกที่ดูได้เพลินมาก ธุรกิจย้อนยุคดราม่าเข้ม Glory สุดท้ายปิดด้วยซีรีส์ย้อนยุคโทนธุรกิจของกู้หลีนาจา อันโหมิงฮาวโปรดิวเซอร์อวีเจิงที่ขึ้นชื่อด้านความแน่นของบทและภาพ เรื่องนี้คือ feel โลกธุรกิจในยุคโบราณ การต่อสู้แบบลับๆของพ่อค้า การคุมกิจการ ตบจานทิ้งตลาด ผสมความรักแบบผู้ใหญ่ที่คมจนบาดใจ โทนเรื่องเหมือนดู Kingdom บวก The Longest Day in Chang'an แต่ในโลกการค้า ใครชอบงานย้อนยุคที่ไม่ได้หวานอย่างเดียว ต้องลองเรื่องนี้ และนี่คือ 9 ซีรีส์จีนใหญ่ของเดือนธันวา เดือนที่ผู้ชมไม่ควรมีงานทำเพราะซีรีส์จะล้นหัวมากๆ ผมขอฝากช่องทางรับชมสำหรับทุกเรื่องที่เล่าไป จะได้ไม่ต้องไปไถหาให้ตาแฉะกันเอง ถ้าชอบแนวโรแมนติก feel good ภาพละมุน iQIYI นี่คือสวรรค์ของคุณเลยครับ ถ้าชอบแนวเข้มๆฟอร์มยักษ์ภาพใหญ่ production แน่น Youku ก็จะตอบโจทย์แบบเท่จนขนลุก ส่วนสายดราม่าครบรสทั้งหวานทั้งจิกหัว ทั้งระทึกขวัญ WeTV ก็มีหลายเรื่องที่ลงพร้อมจีนให้ดูแบบสบายๆ ถ้าเป็นงานวัยรุ่นรักมหาลัย หรือแนวอบอุ่นหัวใจ MGTV จะมาในโทนละมุนมุนสนุกดูง่าย พูดแบบแมนๆเลยนะครับ ปีนี้ค่ายจีนเขาจัดเต็มกันทุกเจ้า แล้วแต่คุณเลยว่าจะดูค่ายไหน เพราะสุดท้ายแล้วความสุขอยู่ที่ปลายนิ้วคุณเอง โอเคครับ วันนี้ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกัน เดี๋ยวเจอกันตอนหน้า เสียงผมก็จะยังเท่าเดิม แต่ซีรีส์น่าจะโหดขึ้นกว่าเดิมแน่นอน